ผมไม่ค่อยฮะ
ไม่ค่อยพวกเราก็ความสูงปกติ
ใช่
ดี
คือประหลาดครับสองคนนี้ประหลาด
อ่ะเพื่อนอาจจะเตี้ยไปเองอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยนั่นเนี่ย
สูงอะไรกัน
สูงร้อยร้อย
ร้อยแปดสิบห้าครับ
ร้อยแปดสามครับร้อยแปดสามร้อยแปดห้าใช่
ครับ
สูงสูงใครสูงสุดคะในบ้าน
ฟุกสูงสุดในบ้าน
ฟลุกครับฟลุก
เออ
ก็เลยจิ้นกันไป
กระจิตไม่ใช่ครับไม่ใช่
มา
ค่ะอ่ะวันนี้อยากอยากดูอะไรกับ Under เอ้ย Ender
Ender's Game
Ender's Game อ่า
Game
ครับผมวันนี้ก็แบบตื่นเต้นมากๆครับผมเพราะว่าได้มาดูรอบนี้นะเพราะว่า ผมก็แบบเห็นเรื่องราวมันแบบ story มันน่าดูมากอะไรเงี้ยอยากจะเข้าไป
ใช่
ใช่
ดูเต็มที่แล้วครับใช่
คล้ายๆหนังตอนเด็กๆที่พวกเราเคยดูแบบเป็นแบบสายลับเด็กอะไรเงี้ยครับ
ใช่ใช่ครับ ใช่น่าดูมาก
ใช่แต่คือยุคนี้คือแบบ
นี่ไงใส่รับเด็ก
แล้วเด็ก
ใช่
ตัวเล็ก
นิดนึง นะครับผมก็คือว่าได้ข่าวว่าหนังเรื่องนี้เอามาจากหนังสือด้วย
อ่า
เป็นหนังสือที่ขายดีมากๆเป็นหนังสือวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็ บวกกับเอ่อตอนนี้คือยุคสมัยมันก็เปลี่ยนไปซึ่งการถ่ายทำหนังหรือการอะไรเนี่ยมันก็สมจริงมากขึ้นแล้ว
อืม
ใช่
ก็เราอยากจะดูว่าแบบเออ การถ่ายทำเนี่ยตอนนี้คือก้าวไกลขนาดไหนแล้วอ่า ความ เออ
เนี่ย
เออนะครับผม
นิ่งๆดีแล้วเนี่ย
เออบางครั้งมงพี่ตองก็ไม่รอด
โอเคพี่เทมครับ
ครับส่วนผมก็คือชอบดูหนังอยู่แล้วครับก็รู้จักเอ่อเนี่ย Harrison Ford กับกับเอ่อเป็น
Again again again
Harrison Ford ครับแล้วก็
ใช่คู่นี้
แฮร์ริสันฟอร์ด
แฮร์ริสันฟอร์ด
อ๋อ
แล้ว แล้วก็ผมชอบ actor เบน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 คิงส์ลีย์มานานแล้ว
แฮร์ริสันฟอร์ด
Ben Kingsley
ครับ เพราะว่าเมื่อก่อนตอนผมทำเอ่อคอร์ส film study ก็ได้ดูหนังเขาเยอะแล้วเขาเป็น actor ที่เก่งมากครับแล้ววันนี้ก็อยากสนใจที่จะดูพวก
ค่ะ
ซี จี ไอ ของของหนังเรื่องนี้ครับผมรู้จักรู้สึกว่ามันต้องต้องสุดยอดครับ
ค่ะ ค่ะก็คงเดี๋ยวได้ฟินกันแน่นอน
ครับ แน่ๆครับ
ใช
ใช่อ่ะพูดถึงกระแสจิ้นกันว่านี่จิ้นกับเฮิร์นเอ้ย
่
เออแน
แนน
น
แล้วแนนไปไหนคะวันนี้มาแนน
อ๋อวันนี้ วันนี้วันนี้ไป
อีกงานหนึ่ง
ไปอีกงานหนึ่งครับใช่
อ๋อ
ส่วนพวกเรา หนุ่มๆก็มาดูหนังครับ
ก็ปล่อยไก่กันนะครับผมครับปล่อย
ไม่ใช่อะไรคือ
ไม่ใช่
ไก่
คือว่างงานไงเรื่องของเรื่อง
ใช่ก็ไปโยนโบลิ่งกันมาปะคะ
อ่า
อ๋อใช่ครับเมื่อเมื่อเช้าไปโยนโบว์ลิ่งกับงานกรุงศรีมาครับผมเป็นงานใช่การกุศลทำบุญครับใช่ นี่ไอ้
ต้องต้องมีตลอดนะครับผมต้องมีแน่
เข้ามาเลยดีกว่าเนี่ย
ฟุกไม่มีคู่ฟุกเต้ยไหม
คู่เต้ยครับคู่เขาเรียกว่าคู่อะไร
คู่ อย่าเลย ครับ
อ่ะก็ได้มีจิ้นเบาๆไป
อ่า
ก็มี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 ฟุกเต้ยเป็นแฟชั่นเซ็ตล่าสุดที่จิ้นเป็นคู่รักด้วย
ดิฉันดิฉัน
นิตยสารดิฉันนะครับปักแรกเดือนพฤศจิกายนนี้
เอ อ
เห็นไหมคะ
คือเทนก็ตอนนี้ก็
ทีมหรือเปล่า
เทนปิมไงเทนปิม
<laughs> อันนั้นคืออ่าใช่จะเป็น หลายคนจะคิดว่าแบบจิ้นกันชอบกันอะไรอย่างเงี้ยแต่อ่าเป็นที่จริงแล้วเป็นเป็นเพื่อนกันนี่แหละครับก็เหมือนอายุก็ไล่ไล่เลี่ยกันอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในบ้านก็อายุน้อยๆ
น่ารักดีอะไรอย่างงี้
อือฮะ
มาไหมวันนี้มาไหม
ใช่ มาวันนี้ปิมก็มาอ่าวันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ
อ่า
นู่น
ใช่กับเพื่อนกัน
อ่ะส่วนเทมก็พี่ถัง
ใช่แล้ว
พี่
ถังเบียร์หรือเปล่า
ทางน้องทางน้องหางเบียร์ครับ
มีอะไรกันหรือเปล่า
เฮ้ยถามตรงไป
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ก็เป็นอย่างที่บอกครับเป็นน้องน้องชายครับ แล้วก็แต่วันนี้น้องหางเบียร์เขากลับบ้านไปก่อนครับ
อ่า
เออ
ใช่
อาจจะมีภารกิจเนาะ
ใช่คงมีภารกิจในส่วนครับ
ใช่ เห็นว่าช่วงนี้เขาถ่าย เอ็ม วี แบบทุ่มมากจน
ใช่
ใช
ป่วยเลย
่
ใช่ครับ
ใช่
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 เรียกว่าแบบก็ฝากให้ติดตาม
ทุ่มเทจริง
ผลงานของทุกคนเนี่ยว่าทุ่มเททุกคนแล้วครับ
ใช่ครับ
คือ เอ เอฟ สิบ ยี่สิบสี่ คนก็รักกัน ก็มีอะไรก็สนับสนุนกันที่ใช่
ใช่
ปิดท้ายแล้วค่ะสี่คนนี้ใครหล่อที่สุดยกมือขึ้นคะ
ผมครับผม อ้าว
โอ้
ๆคนหน้าตาดีเขาไม่ต้องพูดไง
อ่า
เอ้ย
อ่าเอาปิดเลยพี่ปิดเลยอ่ะงั้นก็
ค่ะสรุปหล่อทุกคน
อ่าใช่พี่ ก็คืออยากจะฝากหนังเนาะ
ใช่หนัง
Enders Ender's Game นะครับผม
Ender's Game ครับ
รับรองว่า
บอกหนังตัวเองก็ได้หนังตัวเองก็ได้
อ่า
อ่าเบื้องหลัง
เบื้องหลัง
เออ
สามร้อยหกสิบองศา
สามร้อยหกสิบ behind the scene
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
อ๋อสามร้อย
ไหนเบื้องหลัง
อ๋อ หนัง
ไม่ใช่
ไม่ใช่หนังนั้น
เพื่อ
เอาไม่ใช่หลังนั้นเหรอ
สามร้อยหกสิบ behind the scene นะฮะก็ยังไงพฤศจิกายนนี้ได้รับชมกันแน่นอน
ครับผม ใช่ คือ
Behind the Dream นะครับ
เออเอา behind the dream behind the
Behind the Dream
เรียนจบมาจากโรงเรียนอะไรครับเนี่ย
dream เออขอโทษ
อืม
behind the dream
พี่เทบอกเสียงก่อน
ใช่
ครับ
ครับผม
Again one more
We had a dream.
สามร้อย Behind the Dream
เอ้ย
yeah
ครับผม
พี่แมมภาษาอีสานว่า
สามร้อยหกสิบองศามีให้
แมนเออ
Be- Behind the Dream ใช่ไหม
มีให้ ทุย
เอาไปนว่ารอดูก็ประมาณสามเอ็ด
ใช่
อ่าใช่ไหมสาม
ครับ ใช่ครับผม
สามเอ็ด
เดี๋ยว
December ครับใช่
ใช่
ปลายปีนี้ใช่ครับ
ไหมครับครับผม
December ไป
ก็ต้อง
ธันวาคมนะคะ
เห็นเบื้องหลังทุกอย่างของหนังเรื่องนี้ครับว่า เอ เอฟ มันเป็นยังไงเบื้องหลังแบบการ
ใช่
อ่าว่า
ติดต่อ
ไม่ทราบว่ามันจะเป็นยังไง
ใช่ครับมี
ใช่
เหมือนกัน
สคริปต์ไหมหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือ บางทีเนี่ยพวกเราก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำแบบมีเพื่อนมีเพื่อนที่แบบป่วยระหว่างการแข่งขันแล้วไปโรงพยาบาล
ว่าทีมงาน
พวกเราอยู่ในบ้านก็ไม่เห็นภาพบรรยากาศ
ใช่ครับใช่
ก็ได้แต่เป็นห่วงฮะ
ด้วยว่าเป็นยังไง
แล้วก็ก็คือแบบอยากจะได้รู้ว่าพี่พี่พี่ทีมงานเนี่ยเขาแบบเหนื่อยแค่ไหนกว่าแบบจะแบบดูแลพวกเราให้แบบ
ใช่
ได้ศึกษาได้เล่าเรียนในบ้านหลัง
ใช่
เขามีทำอะไรบ้างข้างหลังใช่
นี้นะครับ ใช่
เราเรียนนะ
เล่าเรียนครับผม
เดี๋ยวรอดูนะคะ
ครับ
ได้ครับผม
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับครับ
บาย
เกรดออกแล้วอ่ะ ดูไม่ได้
จริงเหรอ
ดูไงวะเนี่ย
แล้วสอบได้ไหมเนี่ยสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ตองพี่เน่ค่ะ